6 พฤษภาคม 2557 แผ่นโซล่า Suntech 1 แผ่น ลดโวลต์เพิ่มแอมป์ ลากสาย ผ่าตัดแผ่น ต่อเข้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ตอนนี้ทำการเพิ่มแอมป์แล้ว โวลต์ที่ออก นี่ครับ โวลต์ที่ออกได้เดี๋ยวเอาออกก่อนครับเอาออกก่อน
ปรับไป หาบุญก่อน วน
จิ้มโวลต์ที่ออกครับ
วนนะ 12
12.9 เดี๋ยวนะ ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง สภาพอากาศมีเมฆฝนไม่มีแดดไม่มีเงา โวลต์ที่ออก 12.9 เอาออกครับ แอมป์ที่ได้ 3 แอมป์ คราวนี้เราจะลดลงมาเหลือแค่1วงจร พี่จันวัดโวลต์ใหม่ครับเดี๋ยวโทษทีครับ ครับ โวลต์ที่ออก 12.5 เท่าตะกี้นี้เอาออกครับ วัดแอมป์ที่ได้ 1.2 1.28 แบตเตอรี่ 12 โวลต์ โซล่า